สวัสดีค่ะสวัสดียามกลางวันนะคะมาแอบดูพี่มดนอนหลับ <laughs> พูดดังไม่ได้นะคะพูดดังไม่ได้เดี๋ยวได้ยินเสียงแม่เดี๋ยวจะตื่น ตอนนี้อิ่มหนังตายอน แอบหลับนะคะนี่ <laughs> ดูท่าพี่มดแอบหลับก่อนนะคะแม่ <laughs> มีกับพริบตามองแล้วด้วยมีคนแอบมองหรือเปล่า <laughs> เหมือนช้างป่าเลยนะพี่มด พี่มดนี่เหมือนช้างป่า ป๊าดแอบหลับไม่มองฟ้ามองฝนเลยนะพี่มดแดดเปรี้ยงเปรี้ยงอากาศร้อนๆยังแอบหลับอีก เอางีบหน่อยนึงแม่ ช้างเขาใช้เวลานอนไม่เยอะนะคะแม่แม่เขาใช้เวลานอนน้อยมาก บางทีเขาก็จะแอบหลับแบบนี้ค่ะนี่ <laughs> เอา แอบย่องดูนะคะแอบย่องดูอย่าพูดเสียงดังนะคะแม่แม่เดี๋ยวจะตื่นก่อน นี่แม่ควานแอบแอบย่องนะคะแอบย่อง ย่องไปดูพี่มดหน่อย โอ้โหเหลือบตามมาแล้วเหลือบตา <laughs> ตื่นเลย <laughs> โอ้ยตื่นพอดี <laughs> พี่มด ขอโทษนะขอโทษ แม่ว่าจะมาแอบดูหนูหลับสักหน่อยทำไมตื่นเร็วจังเลยอะ ไม่ได้มาปลุกเด้แค่มาแอบดูเฉยๆเด้ ตื่นแล้วนะ โอ้ย แม่มารบกวนเนาะ แม่เล่นมารบกวนผมก็ตื่นตีพี่มดว่า นานตื่นแล้วก็เอาเลยนะมือยาว ปื๊ด จังเมนนอ อีอีดูบิดงวงอีอี อี ไหนมันนี่เมื่อกี้ใครหลับ โอ้ยท่าแอบหลับพี่มดยังโหลเลย เนาะ ท่าแอบหลับยังนอนเลย ทั้งตัวมีแต่ขี้โคลนนะคะมือยาวแล้วมือยาวแล้วอ่ะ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  มดบอก เนี่ยโมโหมาปลุกผมตื่นเอาไปหนึ่งดอก ไปนอนก่อนไปไปนอนต่อเลยไป พอแล้วลูกไว้กินตอนเย็น อิ่มแล้วก็ไปนอน ไม่ต้องมาชะเง้อหน้ามอง ไปนอนเร็ว เอารอรอหน่อยสิงั้นเอารอรอให้แม่ก่อนสิงั้น เอารอรอหน่อยสิ เอารอครับ โอ้ยจะกินมือตัวเองแล้วนะ จะกินมือตัวเองแล้วนั่น โอ้ยวันนี้พี่มดได้กินทั้งไอติมได้กินทั้งน้ำมะพร้าว ยังติดใจน้ำมะพร้าวอยู่นะคะน้ำมะพร้าวสด กินแบบอร่อย อร่อยชื่นใจน้ำมะพร้าวเย็นๆใช่ไหม อืมน้ำมะพร้าวเย็นๆชื่นใจ นู่นสาวอยู่ข้างหลังพี่มด เห็นสาวไหมน่ะนู่นสาวเห็นแต่ตูดหลังๆอยู่นู่นน่ะ นู่นนู่นนู่นหันไปมองสาวหน่อยนู่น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  นู่นอยู่ข้างหลังหนูนั่น สาวแอบมองหรือเปล่านั่น สาวแอบมองหนูหรือเปล่า นู่นนู่นสาวนู่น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 สาว พังดาอยู่ข้างหลังพี่มดนู่นนู่นนู่น แอะ ปะเลยปะ ปะ ปะเลยปะเดี๋ยวนี้เทงก่อนเทง เทงก่อน ทิ้งไปไหนนั่น ทิ้งใส่หัวคนนี่นะ ปาด ทิ้งใส่หัวคนนี่นะพี่มด เฮ้ยอยู่ใกล้พี่มดไม่ได้เลยนี่ โกยแต่ขี้ดิน เรียกร้องจะกินทั้งวัน เด็กดื้อ เด็กดื้อ ดูหูกลางได้ยินเสียงอะไร อย่าบอกว่าไอติมเข้ามาอีกนะนิ่งๆนั่นนะ ว่าแล้ว ได้ยินเสียงของกินที่นั่นหูผึ่งๆนั่น ฮะ ข้าวโพดมาอีกแล้วพี่มดเอ้ยข้าวโพดโอ้ยลงไลฟ์ไปแล้วพ่อเอ้ย พี่มดบอกข้าวโพดมาแม่ หูผึ่งยืนรอนั่นน่ะรอข้าวโพด จะกินบ่ เอามาถุงหนึ่งแล้วให้พี่มดกินไหนๆก็เข้ามาแล้วพี่มดว่า พ่อค้าข้าวโพดมาถึงว่าทำไมพี่มดหูผึ่งได้ยินเสียงรถเข้ามานี่เอง เดี๋ยวข้าวโพดให้ รอเด็กโอ้โห ไอ้เก่งนี่จ้าตาตาคนเนื้อก็เย็นเขาไปกินยาก็ มุกตาไก่ยาตาติ้งแม่มุกมาเจ้าช่องแม่มุกอะไรวะ เครื่อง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 ไหนมุกอ่ะ โอ้ อันนี้แม่มาบัวติ้งมันนาตาจ้าเด็ก เอาพี่มดข้าวโพดมาแล้ว ไหนไหนข้าวโพดมาแล้วขอกินหน่อยพี่มดว่า พักก่อนลูก พักสวยๆยกมือด้วย เดี๋ยวสิปอกเปลือกก่อน กินทั้งเปลือกบ่ อะไรเข้ามาก็ได้กินหมดแล้วพี่มดเนี่ย อ้าว เร็วๆเร็วอย่าลีลา ช่วงนี้พี่มดกินทุกอย่างที่ขวางหน้านี่ อ้าว ไอติมก็กินน้ำมะพร้าวก็กินได้วันนี้นะ <laughs> ว้ายล้นเลยตุ๊ก อ้าว เดี๋ยวปอกก่อน เห็นกินปอกเปลือกเนาะ อ้าว หมดแล้วหมดแล้ว เปลือกไม่ให้กินดอก อันนี้ไว้ให้คนตกที่ดินแล้วนี่ <laughs> พอแล้วพอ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  หมดแล้วลูกหมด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  กินพ่อหอมปากหอมคอไหนไหนไอติมก็มาแล้วข้าวโพดก็มาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยอร่อยติดปาก พอดีเขาได้ยินเสียงรถข้าวโพดมานะคะโหพึ่งนะคะนิ่งฟังเลยว่ารถอะไรเข้ามา ปกติจะได้ยินเสียงดิ้งดิ้งคือรถไอติม พอเห็นรถข้าวโพดมา นิ่งเลย พอแล้วครับ ก็ฝากเมตตาพลายมดควานหญิงด้วยนะคะคุณแม่จ๋าฝากกดแชร์กดไลค์กดซับให้กับเราด้วยหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์หนึ่งสะพานบุญนะคะคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ